หนังสือเล่มนั้นชื่อสัมผัสความลึกซึ้งของพระเยซูคริสต์เขียนโดยมาดามจินนี่ไกออนซึ่งเขามีชีวิตในศตวรรษที่สิบหกฉันไม่ค่อยเข้าใจชื่อหนังสือเท่าไหร่แต่ฉันรู้สึกว่าฉันควรอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วแน่นอนว่าหลังจากนั้น สองสามวันฉันไม่ได้อ่านแค่หนังสือเล่มนั้นเท่านั้นแต่ฉันยังได้อ่านลูกาบทที่ห้าในพระคัมภีร์และและตรงนี้พูดถึงการลงลึกและการเตรียมพร้อมที่จะชักลากนึกออกไหมคุณจะรู้ตัวเวลาที่พระเจ้าอยากจะดึงความสนใจของคุณในบางเรื่องคุณจะได้ยินเรื่องนี้บนธรรมาสน์คุณได้ยินเรื่องนี้ในวิทยุคุณดูในทีวีคุณได้รับจดหมายมันเหมือนกับโอเคพระเจ้าลูกก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นคำยืนยันสี่ครั้งและลูกรู้แล้วว่าพระองค์พยายามตรัสบางอย่างกับลูกโอเคไหมนึกออกไหมแล้ว